พระมหาไพรวัลย์ไลฟ์สดล่าสุดหลังพระผู้ใหญ่ไม่ปลื้มยินดีให้สำนักพุทธเชิญไปปรับทัศนคติ พระมหาไพรวัลย์ออกมาเคลื่อนไหวด้วยการไลฟ์สดล่าสุดเมื่อคืนวันที่ 5 กันยายน 64 ที่ผ่านมา ใช้เวลาราว 1 ชั่วโมงครึ่งพร้อมกล่าวประเด็นร้อนหลังจาก2พระวัดสร้อยทอง คือพระมหาไพรวัลย์กับพระมหาสมปองได้ทำการไลฟ์สด จนมียอดคนดูถล่มทลายนำมาซึ่งเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสม มีทั้งคนชอบและไม่ชอบ ซึ่งพระผู้ใหญ่ก็ไม่ปลื้ม โดยก่อนหน้านี้ทางพระเทพปฏิญาณวาที หรือเจ้าคุณวิพิธ วัดสุทัศน์เทพวรารามได้กล่าวพิธีการ ดังกล่าวเป็นการดำเนินการแนวใหม่ แต่ย่อมมีทั้งคนชอบและไม่ชอบ ที่แน่ๆพระผู้ใหญ่ไม่ปลื้ม ส่วนตัวจึงรู้สึกเป็นห่วงเป็นใยอนาคตในวงการคณะสงฆ์ของพระทั้งสองรูป เนื่องจากมีความรู้ดีทั้งคู่พรรษาเกิน10ต่อไปเติบโตถ้าให้แนะนำควรปรับโดยใช้หลักธรรมพระพุทธศาสนา และพระพุทธวจนะเป็นแกนหลัก หลังจากไลฟ์สดล่าสุดพระมหาไพรวัลย์ได้กล่าวกรณีที่พระผู้ใหญ่ออกมากล่าวถึงเรื่องการไลฟ์สดและดราม่าต่างๆที่เกิดขึ้น บอกว่าไม่มีสาระแต่เวลาพูดธรรมะไม่เคยเข้ามาฟังสภาพ โดยพระมหาไพรวัลย์กล่าวว่าน้อมรับครูบาอาจารย์ที่ท่านเป็นห่วงเราจริงๆ ทั้งเจ้าคุณวิพิธและเจ้าคุณอาจารย์พยอมหรือพยอมกัญญาโนเจ้าอาวาสวัดสวนแก้ว ท่านพูดแบบนี้ทำให้เราเกรงใจพระผู้ใหญ่ท่านก็รู้แหละว่าเราไม่สำรวมมันไม่เหมาะสมแต่ก็พยายามพูดให้เห็นข้อดีของเราว่ามันมีที่ไหนพระมาพูดมาไลฟ์แล้วคนดูหลักหมื่นหลักแสนมันไม่มีมันคือปรากฏการณ์ที่มีประโยชน์และได้ยกคำพูดของท่านพุทธทาสภิกขุมาประกอบคำกล่าวอ้างว่าให้ช่างดูว่าคุณกับโทษอันไหนมากกว่ากันอาตมายืนยันว่าเห็นคุณมากกว่าพร้อมพูดถึงสำนักพุทธถ้าจะมีหนังสือมาอีกให้ท่านผอ.สำนักพุทธมาพบเลยโทรมาได้เลยให้แจ้งไปว่ารองผอ.สำนักพุทธขอเชิญพระมหาไพรวัลย์ไปปรับทัศนคติจะยอมไปให้ไม่ดื้อเลยท่านอยากจะให้อาตมาปรับอะไรเปลี่ยนอะไรก็พร้อมแต่มันมีท่าทีของการเป็นกัลยาณมิตรอย่าทำให้เหมือนว่าสำนักพุทธเป็นศัตรูกับพระสำนักงานพุทธที่ตั้งมาก็เนื่องจากญาติโยมไปร้องขอที่รัฐสภาเมื่อปี 2545 สำนักพุทธเกิดขึ้นเพราะพระเณรออกไปเรียกร้องอยากให้สำนักพุทธเข้ามาดูแลช่วยเหลือส่งเสริมอุปถัมภ์วงการพระสงฆ์อยากจะมองอีกด้านหนึ่งก็ได้อยากจะขอร้องว่าเห็นสิ่งที่เราและพระมหาสมปองทำมันเกิดประโยชน์เถอะสำนักพุทธคือจะเชิญไปก็ได้